ผมจะลองเป่าดูเลยนะ แจ๋วครับ ว้าดังดีด้วยนะครับนี่ เห็นไหม แตรดูดบ้านโป่งครับ
ลื้อได้ซ่อมไม่ได้ ลื้อได้
ผมก็จะใช้กระป๋องสีนี่แหละนะครับ มาถู ถูไปเรื่อยๆครับ ก็จะถูจนฝาไอ้ขอบๆเนี่ยมันจะหลุดหมดนะครับ เห็นไหมขอบๆเนี่ยจะถูไปจนฝามันจะหลุดหมดนะครับ นี่ครับ มาเมื่อมันขาดหมดแล้วมันก็จะมีรอยฉีกแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหม ก็หลุดออกไปเลยครับ นี่เห็นไหม ในนี้ก็น่าจะมีลูกแก้วอยู่มั้ง นี่ไง เป็นลูกแก้วเล็กๆครับ เห็นไหม ผมก็จะใช้แต่กระป๋องนี่นะครับ จะเอาแต่กระป๋องนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปาดฝั่งนี้ออกเหมือนกันทำเหมือนกันนะครับ ก็จะทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม เห็นไหมเมื่อตัดเสร็จแล้วทั้งสองด้านมันก็จะได้รูโบ๋ๆแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ มองทะลุเลยนี่ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใช้ นี่ต้องนี่สิ เอาขวดเนี่ยใส่ลงไปนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะใส่ขวดเนี่ยต้องเจาะรูก่อนนะ ผมก็จะเจาะประมาณนี้ครับนี่ เราจะเอาขวดใส่เข้าไปนะระวัดให้ขวดออกมาประมาณนี้นะนี่ สัก5 มิลก็ได้นะครับ ให้มีช่องว่างเนี่ยแล้วเราจะเจาะรูระหว่างช่องว่างเนี่ยนะครับเราก็จะเจาะตรงนี้เลย ดอกผมใช้ดอก5 มิลนะครับ โอเค ทะลุแล้วก็ประมาณนี้ รูนี้เอาไว้เป่านะครับ รูนี้เอาไว้เป่า ไว้เป่าครับ เราก็จะตัดเจ้าขวดเนี่ยใส่เข้าไปเลยครับ นี่ นี่ครับคัตเตอร์ นี่ ก็สิ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็มีขวด กระป๋องกาแฟเบอร์ดี้หรือกระป๋องกาแฟอะไรก็ได้ครับ หรือกระป๋องสี ดอกสว่าน สว่านเจาะ ลูกโป่ง แค่นั้นเองครับ ก็เป็นแตรได้แล้วนะครับ เราก็จะใส่ไอ้เจ้าขวดเนี่ยลงไปเลยนะไอ้เจ้าฝาเนี่ยนะใส่เข้าไป ถ้ามันใส่ไม่เข้าเนี่ยท่านผู้ชม ถ้ามันใหญ่ฝาเนี่ยมันใส่ไม่เข้า เราก็จะผ่านะ จะผ่าในแนวนี้นะครับ นี่ผ่าเลยนะ นี่ครับ นี่เราก็จะจีบตรงนี้ได้นี่ จีบเข้าไปอย่างนี้ครับเห็นไหม ให้มันดูเล็กลงนะครับไฟไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในนี้นี่เห็นไหม อุ้ย ต้องใส่ด้านรูนะครับให้ฝามันมาออกด้านรูที่เราเจาะนี่นะก็จะใส่เข้าไปเลยครับ เมื่อเราใส่จนลงเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะดันให้มันทะลุออกอีกฝั่งเลยนะจะมีรูเป่าใช่ไหมครับเราก็จะดันฝาเนี่ยจะดันฝาให้มันทะลุออกมาอีกฝั่งนี้เลยครับ ผมมันก็จะแน่นหน่อยนะ มันก็จะค่อนข้างแน่นหน่อยนะครับนี่มันจะมาโผล่นี่แล้วเห็นไหม เบี้ยวหน่อยหนึ่งแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันดัดได้นะครับ นี่ออกมาในรูปแบบนี้ครับ เห็นไหม นี่ครับ จากนั้นผมจะใช้ไอ้เจ้ากรรไกรเนี่ยนะครับกรรไกรเนี่ยตัดลูกโป่งเข้าไปเลยครับนี่ นี่ครับ ตัดออกมาแล้วนะครับก็จะได้ในลักษณะนี้นี่ เราก็จะครอบลงไปเลยครับนี่นะครอบไปตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะใช้ยางเนี่ยครับรัดลงไปเลยนะครับ นี่ครับ ปุ๊บปล่อยนี่เราจะได้รูปทรงประมาณนี้ครับ ผมจะดึงลูกโป่งให้ตึงเลยนะ เก็บเนื้อครับ โอเคตึงเป๊ะเลย เดี๋ยวผมจะลองเป่าดูก่อนนะหารูก่อนนี่รูอยู่นี่ครับ นี่ครับ เริ่มดังครับ ถ้าเราขึงไม่ตึงมันก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ ดังแล้วเห็นไหมครับนี่ ไงครับ ผมว่ามันยังไม่ลั่นเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะลองใส่ปากแตรดูครับไปครับ คือไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันใส่ไอ้ตัวเนี้ยมันใส่เข้าไปในปากแตรนี่ไม่ได้นะครับ คือมันเท่ากันเลยมันพอดีกันเลยเห็นไหมครับเนี่ย มันใส่เข้าไปไม่ได้ ผมก็จะวางไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็จะวางไว้ในลักษณะนี้แล้วผ้าเทปแปะเลยนะครับ นี่ ก็จะได้แล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดันไอ้นี่หน่อยหนึ่งตรงกลางเห็นไหมครับมันไม่ตรง มันไม่ได้ศูนย์กลาง center มันไม่ได้ ผมจะลองเป่าดูเลยนะ นั่นแน่แจ๋วครับ แต่หล่นว่าแต่ด่วนไปทีหนึ่ง <laughs> ลมไม่พอฮะ ว้าดังดีด้วยนะครับนี่เห็นไหม แต่ด่วนบ้านโป่งครับ โอ้โหแจ๋วครับก็อย่าลืมไปทำเล่นกันนะครับ ถ้าใครมีกระป๋องกาแฟก็กระป๋องกาแฟก็ใช้ได้นี่แต่ผมเองไม่มีกระป๋องกาแฟผมก็เล่นกระป๋องสีนี่แหละครับ แล้วก็มาต่อก็เอาปากแตรใส่เข้าไปหน่อยนะครับแต่ถ้าใส่เท่ๆก็โอเคได้อยู่นะครับเอาไปเชียร์กีฬาสีเชียร์บอลเชียร์อะไรได้นะครับ ไทยแลนด์ ได้อยู่ใช่ไหมครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับและผมจะรู้สึกดีมากเลยที่ท่านผู้ชมทุกท่านนะพอเขาเข้ามาดูคลิปผมเสร็จแล้วนะครับแล้วเขาก็กดติดตามเลยเขาก็ติดตามให้เลยซึ่งเขาให้ใจผมเลยนะผมก็ต้องให้ใจเขากลับเช่นกันนะครับขอบคุณมากเลยครับที่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวที่มันใช้ได้ยัง มีแรงแล้ว โอ้ดูใบพัดดิครับ โอ้ ถ้าเราปล่อยลงไปในน้ำมันจะวิ่งยังไงครับลองดูรอบเครื่องยนต์ดิครับแล้วมันทดมาตรงนี้เห็นไหม นี่ทดมาตรงนี้